สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็กลับมาทำงาน ขับรถเกรดวันแรกครับนี่ กลับมาขับรถเกรด วันแรกนี่ ก็มี คนขับรถเกรดไปหน้างานให้ครับ แต่ไม่รู้ว่าใครขับไปให้ นี่ เกรดเดอร์แคท 140 H โอ้ฝาข้างปิดไม่สนิท ฝาข้างปิดไม่สนิทครับ ก็มีคนขับไปให้ครับ ใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าใคร พอดีเรามาขับวันแรก ไปหน้างานแล้วครับหนึ่งให้เขาขับไปเราก็ขับไปหน้างานเลย รอที่นู่นแหละครับ ไปรอที่หน้างานนู่นแหละ เราแซงรถเกรดมาก็มาเจอรถบดครับนี่ รถบดก็ไปที่หน้างานนู่นแหละครับ นี่รถบด ไดนาแพ็ก10 ตัน ไปนู่นแหละหน้างานนู่นแหละ จะขับเป็นหรือเปล่าเนาะรถเกรดนี่ไม่ได้ขับ กี่เดือนแล้วนี่ <laughs> เอานู่นแหละครับเจอกันหน้างานครับ มาเรามาถึงหน้างานแล้วครับ ป๋าเบื่อย นี่กำลังจะลงรถบด หน้างานเราก็อยู่ในป่าเลยครับ งานรีไซเคิลครับนี่ลงหินคลุกแล้วก็ รถกัด ไดนาแพ็ก ป๋าเบื่อย โน อะไรนู สตาร์ทติดไหม ยังไง เอาติดแล้ว ปกติ ลุกขึ้นจากเบาะเครื่องจะดับครับแต่เราตัด เซ็นเซอร์ออก นี่ป๋าเบื่อย ลุกยืนถอยเลยครับนี่ ไปเลยป๋าถอย เบาเบา เลยเลย เฮ้ยอย่าหนุ่มวัยเก๋า68 ปีขับรถบดครับ นี่ ลงแล้ว วันนี้เราก็มาขับรถเกรดวันแรกครับ จากที่เราหยุดไปหลายเดือน เราก็ไปรับจ็อบขับแมคโคร งานแมคโครเราก็ หมดแล้วครับ เราก็มาขับรถเกรด คืนนะครับนี่ ลงอย่างเรียบร้อย เราก็มาอยู่บนรถเกรดแล้วครับนี่ อยู่บนรถเกรดแล้ว กับการมาขับรถเกรดคืนวันแรก <laughs> จะเป็นยังไง มาลงหินคลุกครับ งานแรกของเราลงหินคลุก จะเป็นยังไงกลับมาขับวันแรกครับนี่ กลับมาขับวันแรกจะเป็นยังไง โอ้ เลาะๆไปนี่แหละ โอ้มีกิ่งไม้ไปไม่ได้ เกรดเดอร์ 140 H VHP จะลงตรงไหนครับ อ้าว เมื่อไรจะเทอ่ะ ล้มกองต่อครับนี่ ล้มกองล้มกองหินคลุก ก็กลับมาขับรถเกรดคืนครับ ก็น้อง FC เคยสอบถามเข้ามา เลิกขับรถเกรดหรือยัง ก็ มีงานใกล้บ้านแล้วครับก็ได้กลับมาขับคืนแล้ว เขตชายแดน ปราสาทตาเมือน ใกล้ๆปราสาทตาเมือนนี่แหละครับ อยู่ใกล้ปราสาทตาเมือนไม่กี่กิโลครับ ปราสาทตาเมือนที่ มีข้อพิพาทกัน กับประเทศเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ใกล้ๆ 140 H VHP <laughs> คันคู่หูคันเก่าครับ เจ้าตั๊กแตนก็ มีคนขับใหม่ไปแล้ว เราก็มาอยู่กับเจ้าคู่หู คันเก่าที่หรั่งเกรดเดอร์ขับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ เอา คลิปนี้ก็ลงกองกินคลุกก่อนครับ ก็ไว้เจอคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ